สวัสดีครับ ผม วันนี้จะมาสอนวิธีการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานสิบนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าจงแปลง เลข ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ฐานสองเป็นฐานสิบนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะนำเลขของฐานสองมาคูณสองนะครับ เพราะว่า เป็นเลขฐานสอง เริ่มเลยนะครับ ศูนย์คูณสองบวกศูนย์คูณสอง บวกหนึ่งคูณสองบวกหนึ่งคูณสองบวก หนึ่งคูณสองบวกหนึ่งคูณสอง บวก หนึ่งคูณสองบวกหนึ่งคูณสอง บวกหนึ่งคูณสองบวกหนึ่งคูณสอง บวกหนึ่งคูณสองบวก ศูนย์คูณ สองบวกหนึ่งคูณสอง เลขทั้งหมดก็จะมี สิบสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วเราจะมาใส่วงเล็บกันนะครับ ต่อจากนี้คือเราจะมายกกำลัง เลข ทั้งหมด เริ่มจากศูนย์ไปจนถึง ทุกตัวที่เป็นเลขฐานสองนะครับ สมมุติว่า เราเอ่อ สมมุติว่าเรามีมีสิบสามตัว เราก็จะเป็นศูนย์ถึง เลขสิบสองนะครับ ข้อนี้เลย เริ่มจากยกกำลังศูนย์ ยกกำลังหนึ่ง ยกกำลังสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็น นำมาคูณกันครับ ผมขออนุญาต ตัด ช้อยที่เป็น คูณแล้วยังไงก็ได้ศูนย์นะครับ ก็ตัดไปเลย ตัดไป ตัดไปเลย ก็จะเหลือเลขประมาณนี้นะครับ ก็จะนำไปคูณเลย หนึ่งคูณสองยกกำลังสิบเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คูณไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะนำมาบวกกันทีหลังอยู่ดี ห้า หนึ่ง สอง บวก สอง ห้า หก บวก หนึ่ง สอง แปด บวก หก สี่ บวก สามสิบสอง บวก สิบหก บวก แปด บวก สี่ แล้วก็บวก หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองพันสี่สิบห้า แล้วเรามาหาเป็นฐานสิบ แล้วนี่คือฐานสิบแล้วนะครับ เราก็อย่าลืมใส่เลขสิบ คำตอบก็คือ สองพันสี่สิบห้า ฐานสิบ นี่คือคำตอบของเรานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกคนมารับชม คลิปของผม ขอบคุณครับ